สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเรามาทำโครงการร่วมแรงร่วมใจพัฒนาวัดที่วัด
ศรีเวียงชัยค่ะ ไปกันเลย
รักมิใช่ดวงดาวเมื่อพราวแสง ใช่ร้อนแรงดังแสงอาทิตย์ส่อง รักมิใช่ภูผาสุดจับจอง ใหญ่ใครมองหารักกันทำไม รักบางคราพาใจข้าเศร้าหมอง บางครั้งจองให้ใจฉันสุขสันต์ เมื่อมีรักไม่จริงใจต่อกัน ทุกคืนวันผ่านมาฉันฝันไป รักคือดวงจันทร์รักคือดวงจันทร์รักคือตะวันรักคือตะวันรักคือไฟอันร้อนแรงไร้จุดหมาย แต่รักฉันแต่รักฉันคือฝันไปคือฝันไปคำลงดวงใจ ฉันได้แต่ฝัน รักไม่ใช่ดวงดาวเมื่อพราวแสง ใช่ร้อนแรงดังแสงอาทิตย์ส่อง รักไม่ใช่ภูผาสุดจับจอง ใหญ่ใครมองหารักกันทำไม ลา ลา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  ลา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  ลาลาลา ลา รักคือดวงจันทร์รักคือดวงจันทร์รักคือตะวันรักคือตะวันรักคือไฟอันร้อนแรงไร้จุดหมาย แต่รักฉันแต่รักฉันคือฝันไปคือฝันไปคำลงดวงใจ ฉันได้แต่ฝัน รักบางคราพาใจข้าเศร้าหมอง บางครั้งจอให้ใจฉันสุขสันต์
วาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารัง เอวะเมวะอิโตตินังเปตานังอุปกัปปติ อิทิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนะระโสยถามณิโชติระโสยถา
อ่า หลวงตามีความรู้สึกไงกับอ่าที่นิสิตอมสมาทำความสะอาดครับผม
หลวงตาก็คือยินดี เพื่อโมทนาบุญนำที่มีญาติโยมนักศึกษา มาทำความสะอาดคือว่าคือเบาภาระของหลวงตาไปนำหลวงตาก็คือเฮ็ดซุมื้อคือกันแต่อันนี้คือว่าซอยมีของทรงไปในระยะหนึ่งคือมื้อหนึ่งนี่คือว่าก็เป็นกุศลด้วยกัน มีญาติโยม ของนักศึกษานักศึกษามีจิตอาสามาทำความสะอาดสะอาดวัดว่าอารามเพื่อเป็นจิตกุศลเพื่อเป็น นำในศาสนาของเรา
ขอบคุณค่ะ สำหรับวันนี้นะคะที่ได้มาทำโครงการร่วมกันกับเพื่อนนะคะ ก็รู้สึกว่าสนุกมากๆเลยนะคะแล้วก็รู้สึกถึงความสามัคคีของคนในกลุ่มที่ช่วยกันทำค่ะ วันนี้นะคะ กลุ่มของพวกเราก็จบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณค่ะ